สวัสดีค่ะ ดิฉันกชบงกชปิยะชยาวงศ์ พี่ตองนะคะ วันนี้พี่ตองได้นำสร้อยทองนะคะ1 บาท มามอบให้กับพ่อเหลือเชื่อนะคะ เนื่องจาก มีสิ่งเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่ตองนะคะ มากราบขอบพระคุณพ่อ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา พี่ได้มาพูดคุยกับพ่อเหลือเชื่อ ตามภาษาพ่อลูกอะนะคะ ว่าขอให้เกิดสิ่งเหลือเชื่อ กับชีวิตของพี่ ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นก็มีข่าวดี ซึ่งเหลือเชื่อมาก พี่ก็ยังงงอะนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็มาขอขอบพระคุณพ่อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ